สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูยำขนมจีนปลาทูแซ่บยำขนมจีนรสแซ่บนัวคักคักน้ำปลาร้าปลาทูทอดเนื้อแน่นๆคือดีมาก ไหนวันนี้ใครมีปาร์ตี้กับเพื่อนๆที่บ้านจ๊ะเอาเมนูนี้ไปทำเลยค่ะ เอาล่ะใครพร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำถั่วฝักยาวมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆได้เลยค่ะ หั่นไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปผักชีฝรั่งนำมาหั่นเช่นกันค่ะ หั่นให้หมดเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป รอให้น้ำมันเริ่มร้อนค่ะ ค่อยๆใส่เนื้อปลาทูลงไปทอดได้เลย ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆ พลิกกลับไปกลับมาให้สุกทั่วกันเลยนะคะ เมื่อเนื้อปลาทูของเราสุกได้ที่แล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปมาถึงขั้นตอนการยำกันค่ะ เทน้ำปลาลงไปตามด้วยน้ำปลาร้า น้ำตาลปี๊บ มะนาวบีบใส่ลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยพริกป่น เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยคนได้เลย คนไปเรื่อยๆค่ะ ให้น้ำตาลปี๊บของเราละลายดีเลย เมื่อส่วนผสมน้ำยำของเราเข้ากันแล้ว ใส่ขนมจีนลงไป ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ตามด้วยถั่วฝักยาว หอมแดงซอย พริกแดงจินดา พริกเขียวจินดา ปลาทูทอด ผักชีฝรั่ง ต้นหอมซอย เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบเรียบร้อยแล้วคลุกเคล้าได้เลยค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากันดี แค่นี้คือแซ่บแซ่บสูตรปากกันไม่ทันแล้วล่ะค่ะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆให้น้ำยำของเราเข้าเครื่องดีกับเส้นขนมจีนนะคะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆค่ะ จนเข้ากันดีแล้วนำไปเตรียมจัดเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูยำขนมจีนปลาทูแซ่บเมนูเอาไว้ปาร์ตี้กับเพื่อนๆหรือทำเป็นอาหารจานหลักก็ได้อยู่เด้อค่ะ ใครขอสูตรยำขนมจีนแซ่บๆน้ำปลาร้าคักๆเจ๊จัดให้แล้วค่ะ ไปค่ะใครอยากแซ่บอยากนัวแบบเจ๊ก็จัดเลย อย่าลืมไปทำตามกันให้ได้นะคะ เมนูนี้
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติด Cooking และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ